เปิดชีวิตล่าสุดกฤษณ์ศรีภูมิเศรษฐ์หลังเลิกมาช่า เรียกว่าหลังจากหายหน้าหายตาในวงการบันเทิงไปนานพอสมควร ล่าสุดวันนี้เราก็ได้มีการอัปเดตภาพปัจจุบันของหนุ่มกฤษณ์มาให้แฟนๆได้หายคิดถึงกัน แถมยังมีภาพใสวัยเด็กที่หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นกันอีกด้วยค่ะโดยหากเปิดประวัติของหนุ่มกฤษณ์นั้น จบการศึกษาคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญเอกการเงิน โดยกฤษณ์นั้นเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุ 14 โดยการถ่ายแบบในนิตยสารเพชร ทำให้จากนั้นก็เริ่มมีผลงานการแสดงตามมา เช่นเรื่องสาวใช้หัวใจชิคาโก้ รักห้ามโปรโมทและพินัยกรรมเป็นต้นโดยจากงานแสดงในปี 2545 ก็ได้เริ่มทำงานเป็นดีเจ และมีชื่อเสียงในวงการดีเจ จากการจัดรายการแฉแต่เช้า ร่วมกับมดดำคชาภา แต่ผลงานที่โดดเด่นของกฤษณ์ คือการได้เป็นพิธีกรในรายการสังกัด Workpoint Entertainment เช่นคนอวดผี Thailand Got Talent 1 และ 2 แฟนพันธ์แท้ และล่าสุดปัจจุบันก็มีรายการอีกหลายรายการที่ทำหน้าที่รับผิดชอบขณะเดียวกันเขายังเป็นผู้บริหารบริษัท Flagship Entertainment จำกัด เป็นผู้จัดละคร ซีรีส์คาราบาวเดอะซีรีส์ และอยู่เบื้องหลังคอนเสิร์ตอีกมากมาย และหากย้อนกลับไปความรักเมื่อหลายปีก่อน ทางด้านกฤษณ์นั้นเคยมีความรักกับแม่ม่ายสาวชื่อดัง มาช่าวัฒนพานิช ก่อนที่จะมีการเลิกลากันไป ส่วนสาเหตุนั้นทั้งคู่ก็ขออุบไม่ขอเปิดเผย